มูลนิธิมหาวชิราลงกรณ์และโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ร่วมกันแถลงข่าว โครงการผ่าตัดข้อเข่าเทียมด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัด เจ็ดสิบสาม ข้อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งเทวราชสภารมย์ พระราชวังพญาไท ผู้ป่วยที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่มูลนิธิมหาวชิราลงกรณ์ กองออร์โธปิดิก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เก้า ห้า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนครบจำนวน เจ็ดสิบสาม ข้อ โดยเริ่มทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป